ครับ <laughs> อ๋อรอเข้าเหรอครับ สแกนนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ เดี๋ยวเข้ามารอแป๊บหนึ่ง
นี่ไม่นี่นำมาแฟรถ
<laughs> 72 บาทครับ
เดี๋ยวเข้ารอแป๊บเดียว กำลังมากำลังทำ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
<laughs> ไปแล้วครับ เดี๋ยวเข้ามารอแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวครับ <laughs> นั่งรอข้าวโอ้สงสาร <laughs> โอ้นั่งรอข้าว แพนด้าครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ฟังเป่งออกเป่ง
120 บาทครับผม
เอาตั้งเลนหรือดีไอ
ฮะ ไม่เป็นไรครับผมได้ครับ ขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ผมไม่ติด233ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ6นะครับ ขอบคุณมากครับผม41 172 บาทครับผม ขอบคุณครับผม201 บาท โอ้ขอบคุณครับผม ขอบคุณนะครับ แน่เลย แน่เลย211 211ใช่ไหม ใช่ <laughs> ขอบคุณครับ